เถียงก็จะสอดแจงหลวงปู่ชา บาดนี้หลวงปู่ชา ฮะเกี่ยงว่างบ่มื้อนี้ ว่างครับ ไป พาไปนำเณรเนี่ยเขาลักเณรไป เณรบอกเบอร์แม่น เขาหลดลักเอาเณรไป ให้พอพายบาท พาเข้ามาค่าขี้งผืนเดียวพายบาทหิวกาน้ำไปน้ำหลวงปู่ชา พี่ย่างมาอำนาจมาอำเภอเลิง ย่างมาบาด พักเขาพักในวัดห่างๆ กุฏิเอียงๆจังหน่อย ถาดเก่าๆที่ได้หลาย ไกลๆอำเภอเลิง เกี่ยงนอนนอกเด้อ ครับ เดี๋ยวสินอนใน เพื่อกับเขาไปกลางกดอยู่ในกุฏิ ออกมากลางมุ้งให้พ่ออีกเด้เอามุ้งใส่บาตรให้มาให้พ่อนำเด้ แต่มุ้งนั้นมุ้งขาด ง่วหน่อยเขาก็หลม อ้าว อ้าว พอกลางแล้วเกี่ยงนอนนี่เด้อครับ โอ้ยมุ้งดีๆก็บ่ให้เราเอามุ้งขาดมาให้ มันนอนได้หรอก บัดกลางคืนมาเขาไปนอนยุ่งทั้งในหลายกว่าทั้งนอก มันออกบ่ได้ เราเลยหนหวยแล้วก็เลยลงไปแล้วก็ไปนอนอยู่ข้างเจดีย์ทั้งนั้น พอลงไปปั๊บก็ลังปัดผลหลวงปู่ซ่าเอิญเกี้ยงโดย มันก็ลงไปเรา กลางมุ้งให้คือบ่นอนเรา โอ้ยยุ่งเพิ่นจากนอนขนาดก็เลยให้ยุ่งเพิ่นนอนหรอก เราก็เลยไปนอนตาราง พอไปนอนตารางบัดนี้ยุ่งก็หยุมแล้วอีก เราก็เลยเหลียวไปมองใต้กกไส้นั่นเข้า ดอยผีแต่หงไหว มานอนกับผีดีกว่าเว้ยเราวะ เราก็ถือศาสตร์ก็พาเข้ามาไป ปัดปึ๊บปึ๊บไผอยู่นี่ให้นอนน้ำในเด้อเราว่า เราก็นอนเลย อันนี้เราบอกให้ผมฟังเลย ยุ่งบ่กัดจักโตผีไล่ให้ บ่เชื่อลองมึงเด้อเน้นเลย พระก็ได้เอาแต่ว่าต้องบอกเด้พระอยู่น้ำมือนี่ให้นอนน้ำในเด้อต้องว่าซะก่อน เอาเอง พอผมไปสันบาดนี้ยังมือเศร้ามาพ่ายบาท สาธุเด้ออย่าให้มาได้ยังเด้อผลว่าหลวงปู่สา พ่อก็เลยว่า ห่วยไปบิณฑบาตมันก็สิได้ตัวเขา บ่อยากได้หยังก็บินในป่าที่มันก็บ่ได้ โอ้ยก็อธิษฐานขัดกิเลสเว้ย ขัดความคิดเจ้าของมันก็แม่นอีหลีเด้บ่ว่าเพิ่นว่าโตแม่นบ่ ว่าแม่นบ่เจ้าคุณว่าแม่นบ่ สาธุเด้อให้ได้หลายในเด้อไปบิณฑบาตบ่นี่ปฏิสังขาโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิ เพิ่นอยากได้หลายนะ อ้าวย้อนผมสวดได้ครับผมสวดได้นะผมได้ทั้งบาทพร้อมทั้งยามพร้อมนะครับย้อนผมสวด อีนี่บ่อีนี่บ่ผมสวดน้ำเน่ผมเราเอานี่ก็ปฏิสังขาโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิ พูดคือกัน เพิ่นลืมคิดพ่อว่าหัวโปก เป็นพระน่ะว่าแต่เครื่องหมายพระพระพุทธเจ้าน่ะได้กินเบิด ไปหม่องใดบ่อึดกินดอก บาทหน่วยเดียวนี่หน้าเจ็ดธงผู้ตัวพระสิสู้ได้ ไปบิณฑบาตลบมาบาท พ่อก็ถ่ายกินข้าวก้นบาตร ไทบาทเพิ่นมาขอเบอร์บาท พ่อใหญ่พ่อใหญ่ หลวงพ่อมัน ฝันดีบ่ เพิ่นบ่บอกเบอร์ดอก บอกนะ มันแห่งทุกข์แห่งยากบอกนะ โอ้ยบอกแกไหนเว้ยเพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่บอกพ่อใหญ่มานำเพิ่นต้องฮู้นะ โอ้ยจะไปสิไปฮู้หยังเว้ย พ่อใหญ่ขี้ที่หลายบอกลูกบอกเต้านี่ ลูกเต้าก็อยากร่ำอยากรวยพ่อใหญ่ว่าซั่น นวดแข้งนวดขาพ่อ พ่อเราเลยว่า เฒ่า โตเคยเห็นนกมัน เฮ็ดหั่งบ่ แล้วก็ดึงฟางมาแล้วก็เฮ็ดกลมๆนะ นี่นกมันเฮ็ดหั่งแนวนี้ นี่ ตัวนกมัน อยู่จังไดตัววะ นะอยู่จังไดก็ช่างแล้วพ่อใหญ่ได้เราไปก็เลิกว่า นกกระนึ่งกระศูนย์นั่นกลมๆเสือกสิบมาเลยหวาน พอมาปั๊บหิวปิโตมาเลยปิโตหนึ่งพ่อใหญ่เกี้ยง ปิโตหนึ่งถวายหลวงปู่ซ่า โอ้คือคักเถอะพูดว่า ไปบอกว่าเขาบอกพูดว่า ไม่ได้บอกนะ มีแต่ว่านะนกมันเห็ดหั่งซื่อมันคงไปซื้อไปที่หูน้ำมันพูดว่า กินของไฟของมันเด้อถาดไฟถาดมันแล้วยังมากินน้ำกันได้มัน พ่อก็ กินถาดพ่อที่ละ ทางนี้ก็กิน พ่อนั้นมาปั๊บ เอาย่างต่อเฮา น้ำอยู่กาเทเบิดเลิกเกี่ยง เสียวยังละฉัน มันมีได้แม่เว้ย เอาเทก็เท อยากหูคือกันละพระที่สันนี่ยังวะ น้ำบ่มีปานนี่ ย่างบ่ต้องเว้าหรอกย่างเลย หลวงปู่ซ่าก็ย่างออกนา พ่อใหญ่เกียงกับพายบาทแบกกกย่างน้ำกลนตามไป10 กว่ากิโลบาท เกียงโดย น้ำอยู่กาเทเราบอกเทก็เทตัว น้ำอยู่กาใหญ่เทเราบอก กำปั้นทุบหลังตุบ กาใหญ่ บ่มีปัญญาให้งงอยู่หัน กาใหญ่ยังวะ บาดนี้ย่างไปจังหน่อยหิวน้ำไม่ได้เกี่ยง หิวเทจังไรแล้วเทที่บดหรอก ไปบอกให้เทก็เทตัว คนมีปัญญาบ่อย่างไรเดียว ปัญญาจังได น้ำบ่มี มากลางโคกปานนี้ไหม หลวงปู่ซ่าจกยามเอาแก้ว หันหน้าเข้าพุ่มไม้ เหี่ยวจะจอกจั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 ก นี่เกี่ยง เท่าไรเราได้น้ำ ได้แล้วน้ำเท่าไรล่ะนี่ บ่อดดอกคนมีปัญญาหรอก มันสิน้ำยังล่ะเหี่ยวตัวหัน ก็เหี่ยวตัวกินเข้าไปก็เป็นน้ำมันตัวออกมาหันสมมุติว่ามันเป็นเหี่ยวซื่อๆตัว เห็นบ่ล่ะมันบ่เที่ยงเห็นบ่ เห็นของบ่เที่ยงบ่ กินเข้าไปนี่มันว่าน้ำเหี่ยวออกมามันว่าเหี่ยว มันคือแอะ หืม สิเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้สิกินให้เบิ่งนี่แหล้ว ความคิดมันตัวเฮา บ่เว้าซื่อๆก็กึกกึกกึกจนเบิดเอาบ้าพูดว่า กินน้ำเข้าไปเหี่ยวออก จิตเฮามันก็ตัวทันทีเลยว่าแอะ อันน้ำลายอยู่ปากนี่เอากลืนลืดกลืนลืดเดียวนี่เอาแบมือออก เอาท่วมน้ำลาย ตุ้ย ต่อยเขาขึ้น แอะมันก็ว่าอีกคือกัน บัดอยู่ปากมันคือบ่แอะเราบัดออกมาใส่มือมันคือแอะเรา เบิ่งที่เรามันตัวอย่างหน้าตาเสยเลยความคิดแต่เห็นบ่ความคิดมันเที่ยงบ่ สั่งมันก็บ่เที่ยงหักมันก็บ่เที่ยงอีหยังมันก็บ่เที่ยงเบิด เห็นความบ่เที่ยงบ่นี่แหละสัจธรรม โอ้ตัวนี้บ่สัต โอ้จังสี่ก็มีเนาะคนว่าบาท เอาเลยแล้วเท่าเกี้ยงบาท บ่เชื่อแล้วบาท เอานั่งสอดแจ้งก็สอดแจ้งนำกันเถอะวะ สู้แล้วบาทย่างน้ำเพิ่นสู่น้ำเพิ่น ไป เอาไปเอามาแล้วเราได้สมาธิ แล้วย่างสู่ถูกกับหลวงปู่สา ได้จนอ่านวรจิตพระได้ผู้แล้วบาท วิธีนั่งเอาเลข3โตเด้อ6โตเด้อเพิ่นก็บอก เอาเข้าสมาธิมันได้ เมืองอนาปานสตินั่น แล้วแลอยู่นั่น ตั้งสติแล้วแลอยู่นั่น พอใหญ่แล้วเข่าใดที่เราเขาตั้งปุ๊บก็วืดเข่า ตั้งสติสองเขาวืดเข่า แน่นอิงติ่งทั้งในปั๊บว่าซั่น ถามเมืองบาน ใช่ละแนวเช่าโลกเขาเล่นมันเป็นยังไง ให้เขาเบิ่งแน่ มันสิตัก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 มาทาง6โตเลย ถามมาทางนี้บ่แม่นเพิ่นว่า น้องก็สิลงมาทางผีตักตอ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 กลงมาอันนี้ก็บ่แม่น มันต้องไปทางขวาบัดนี้แดงจึงครึ่งมาตัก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  ว่าเป็นคอมพิวเตอร์แล้ว ตัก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 มา เทื่อเดียวก็บ่แม่นต้องสองเทื่อ จำได้เบิด พอแล้วเลยเขียนไว้เอามันสิแม่นบ่ ออกเบิดทั้ง6โต แต่ว่าเราบ่บอกลูก บ่บอกเมียเพราะว่าหยัง ลูกเมียนั่นบารมีแค่นี้ บ่มีสิทธิ์ที่มาได้รางวัลที่หนึ่ง สร้างบุญมาแค่นี้ แม่นไปซื้อเขาไปปั๊บมันก็หลุยปูดโลด มันก็บ่ออกมันต้องพิษตัวหนึ่งตัวใดจนใดเพราะว่าบารมีบ่ได้รวย สร้างกรรมมาจังสั้นกรรมเป็นของของตนกรรมดีกรรมชั่วรวยบ่รวยก็สร้าง นี่ จะว่าพ่อเราบ่บอกเราเหตุใด ทดสอบพอสารพัดเด้แม้กระทั่งทดสอบอยู่วันประโพงนั่นผีหายเลยครับ ผีพ่อใหญ่ด่างซื้อเรา หลวงปู่ซ่าไปอยู่ใหม่ๆนี่บีบข้อหลวงปู่ซ่าจนเขียวเลย เอ้ากรรมเคยตายย้อนผีก็มันตายครับ ผีก็ปล่อย พ่อนั่นมากพาเน้นขี่ข้านแน่สันเราก็นอนแก้ขากับโต๊ะกุฏิไปเลย เดี๋ยวนี้ก็ยั่งอยู่เด้ ไผสิไปพิสูจน์ อยู่ในวัดประโพงอยู่มุมทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่ มือดีขึ้นดีก็ออกมาหลอกพระเหรียญอยู่น้ำมุมทั้งผีคือกัน เพิ่นมาปลุกกันนะคุณ นก คุณนก ไปแล้ว ไผว่าบอก มาหอดศาลาพี่เอ้าไผนอนนำคุณบ่มีนะ มีนะผมไปถามว่าคุณนบคุณนบไปแล้วว่าซั่น เอาดูดู พอผมไปนอนเดียวว่า หลวงปู่ซ่าแกงอีก เกี่ยงไปนอนเมื่อไหร่นะกุฏหลังนั้น กกย่างใหญ่ๆนั่น ฝันดีเท่าไร พอพานักปฏิบัตินี่ต้องย่างเขาหาทุกข์ครับ ย่านผีเขาประซา เป็นหยังเพิ่นจังย่างธุดงค์เป็นหยังเพิ่นจังย่านผีเขาประซา เป็นหยังจังสันเถื่อเดียวให้มันทุกข์ เราเบิ่งทุกข์ให้มันเป็นเราว่างให้มันเป็น ไผบ่เคยนอนประสาทสิบ่รู้จักหรอก นอนผู้เดียวเด้อย่านอนหลายๆจังสิ นอนผู้เดียวครับ มั่นแท้เด้ครับ มั่นจังไดว่าเขาบ่ให้นอน อันนี้ ผมถือเองดอกผมยังหูจัก บัดนี้พ่อก็ไปที่ละบัดหาโมงแรงก็ไปย่างจงกรมอาบน้ำแล้วตากพระเข้ามาก็ย่างพุทโธพุทโธ ผีก็ไปดึงแวบแผก อ้าวลมบ่มีมันคือตัวกว่าผ้าขาวม้า เราก็ไปตากไม้ เราก็ย่างพุทโธพุทโธเบิ่งจิตแล้วไปลบมา ดึงอีกเท่าสองแวบแผก ห่วย อิหยังวะ มันคือหามวนจังสิทนอ แล้วก็ตากอีก ตาก ย่างซ่อม ลบมาอีกดึงลงแวบ อย่าสิมาดึงดูหลายผามันเปื้อนได้เว้ยแล้วว่า แล้วเราบ่ย่าน <laughs> แล้วก็ตากไว้บาด มืดพอดีพระกำลังลงอุโบสถอยู่ สิเขาเกือบทุ่มหนึ่งนี่ยังลงอุโบสถแล้วก็เลยเข้าไปนั่งในกุฏิกุฏิสมัยนั้นกว้างว่าเด้ กว้างพอนอนได้สิแล้วก็ยาวกับพระสุดหัวสุดตีน ประตูนี่ปิดเขามุ่งหญ้าแม่นบ่เอาไม้เฮ็ดก่อนประตูตอกตะปูแล้วก็เอาไม้ขัดเอานะ หน้าต่างนี่ก็เป็นช่องลมอยู่นี่หน่อยๆพอเลยเขาไปนั่งอยู่ในหัน บ่พอ20 นาทีแล้วรูปกุฏิ แช่ เราก็เซยอยู่ นะลูบไปบ่ขี้ขลาด เราเว้าในใจเราเราว่า ลูบไปโลดเราว่า แล้วก็นั่งเบิ่งจิตแล้วเซยตั้งใจมั่นเด้ พ่อนั้นมาเอิ้นซื่อเลยไปวัด เกียง เกียง ห่วยผู้ใดมาหาเอิ้นเราก็คิด เอ๊ะเสียงแนวนี่คนมาวัดบ่มีนะเราว่า เราหูเบิดผู้ใดมาวัดพ่อใหญ่เสยพ่อใหญ่หนูพ่อใหญ่ หลายพ่อใหญ่พ่อใหญ่กอง บ่แม่นนะเอ้าห้องเอิ้นก็เอิ้นไปบ่ปากแล้วว่าแล้วเสย ผีหูว่าเพิ่นนี่เสยดีหลายว่าเบิ่งก็น่าว่าซั่น ก่อนพักตูนั่นจักออกแต่มือเหิงครับ ผีคนดึงนี่คลักแน่นอน แต่ว่าผีดึงบ่ดัง ก่อนว่างอยู่ทั้งลุมแต่มือเหิงบุ ประตูเปิดเองบัดนี้ เปิดบ่เปิดซื่อๆได้บัดนี้ นั่งตักปั๊บโดดได้บัด พอเราเตรียมตัวไว้แล้วว่าแต่นั่งตักปั๊บเราอะห่วย คือมานั่งตักกันค่ำเบิ่งถือเบิดได้ครับหันมืด ถือเบิด สิมานั่งตักกันจังไรนั่งคนละมองกันเลยตัวเป็นเดี๋ยวนี้เราก็ยู่ไป นั่งคนละมองละมอง อยู่ไผอยู่มั่นเราว่า เราบ่อยาก แล้วก็นั่ง ผีเฮ็ดจังไดก็บ่นี่ยังบ่ย่านอีกอยู่ดึงข้อเสือเลยบาดนี่ดึงกันห้วย มารบกวนพระอันคนเฮ็ดสมาธินี่บ่ได้เกิดง่ายได้บอกก่อนได้บ่ท่าน สิเศร้าได้บ่ท่าน อยู่ดีๆก็ไผเพิ่นก็ได้ตัวเป็นหมู่กันก็แล้วไปตัวเนาะเราว่า เพราะว่าเท่านั้นเราเศร้าว่า ฮอดเวลาตีละครั้งทุ่มกว่าแล้วก็เลยไปรับทำวัดนั่งสมาธิอยู่ศาลากับพระพระอยู่วัดนี่ก็เนสสิกเดี๋ยววันพามากก็สอดแจ้งเดี๋ยวบ่ลุกหนีเด้ เอาไปเอามาบาด6 โมงเช้ากราบลาพระแล้วย่างออกไปหน้าวัดเมื่อบาด ผีแลน้ำกลนตับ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 ไป เสียงเพิ่นเศร้า เลี้ยวไปก็บ่เห็น ขอบใจเด้อที่มาส่ง เมื่อเองได้อยู่หรอก วันหลังเจอกันว่า ไปเลย เล่าบ่ยาน